มันเกิดกับอุ๋งอิ๋ง
ลูกสาว ลูกสาวองค์หญิงนะครับขอให้สาวน้อยเพชรแพงขอให้นุ่มโจ จงนำผ้าคาราวานทีมงานบุคลากรนี่แหละ ทุกชีวิตนะครับจงเป็นที่รักของมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับขอให้เป็นลำดับต้นๆของประเทศคือเก่านี่แหละขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงมีแต่สิ่งดีๆกับลุงโจครอบครัวและกับทีมงานตลอดไปเด้อเอาอายไส้อวยพรให้ครับ
คนหลายๆครับ เอาบัดนี้เนาะขอบคุณเจ้าของสถานที่ผู้ใหญ่ชวลิตเนี่ยท่านผู้ใหญ่บ้านใหม่นะครับดีใจแล้วก็ท่านกำนันสุระพร้อมกับประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวมื้อนี้ครับสิมีพระเอกลงไปหาพี่หาน้องยังขาดหลายอย่างหลายแนวอยู่
อะไรอย่าง
ผมก็สิลงไปหาพี่หาน้องนะครับแล้วแต่กำลังใจแล้วแต่กำลัง
ครับ ว่าแม่นการเรียนไล่คือเก่ามันเป็นประเพณีของสาวหน่อยนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์
สิให้ประธานชมรมผู้ใหญ่บ้านเนาะ
เพื่อเป็นการจิตอาสาในการออกตรวจพื้นที่
ออกตัว แมนครับ
เรามอบของชมรมอ่ะมาบอกยังกันหลายนะครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับทางผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับและผู้บริหารเพชรลำเพลินอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ถึงเวลาแล้ว